ครับวันนี้วันที่ 15 เดือน 6 ราคาทองเป็นไงบ้าง จากครั้งก่อนเนี่ยเคยมาอยู่ที่ 239 2595 ขึ้นไปทดสอบที่ 2374 2374 แล้วล่วงมาใหม่ มาที่เดิมเนี่ย 2395 เนี่ย ก็มีเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้งในอย่างนี่นะตรงนี้ลงมาทดสอบที่นี่ 29 จากไหนเดี๋ยวดูก่อน 2938 เนี่ย ครั้งแล้วเกิดอาการครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เหมือนกันคล้ายกันอาการคล้ายกัน คือขึ้นไปแล้วก็ sideway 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 เนี่ย sideway ตรงนี้ อันนี้ก็ sideway เหมือนกัน เดี๋ยวจะผ่านขึ้นผ่านตรงจุด 100% นี้ขึ้นไปได้ 100% เนี่ยอันเดียวกัน ผ่าน 100% ขึ้นไปได้ใช่ไหม พอผ่านขึ้นไปแล้วก็มาถึง 166 161 ก็เนี่ย 161 ตรงนี้แล้วก็ร่วงใหม่ น่าเป็นเหมือนกัน ลงมาที่ 100% ใหม่ ลงมาตรงนี้ใหม่ เป็นไปได้ ถึงนี่แล้วลงมานี่ใหม่ หรือไม่ก่อนนั้นก็ ผ่าน 100% ไปปุ๊บ ก็ลงมานิดหน่อยแล้วก็ขึ้นไปต่อ ถึง 166 161.8 ก็ลงมาใหม่ นี่ 100% ใหม่ นี่อาการอย่างนี้น่าเป็นเหมือนกัน ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดู รายการของ ราคาแท่งบาร์ สูงต่ำ แท่งบาร์สูงต่ำ ไหนวะ ไม่ขึ้น แป๊บหนึ่ง มาละ ดูแท่ง 1 ชั่วโมง ยังไม่มาสักครู่ครับมันช้าหน่อย มายังไม่มาเลย เพราะวันที่มันช้าข้อมูลมันช้ามาแล้ว มีขึ้นไปแล้วเจอต้านที่38 36นะร่วงนี่อาจจะขึ้นไปเจอ38 36ก็ร่วงอีกครั้งก็ได้ เป็นไปได้แต่มีแนวรับอยู่ที่3430ที่1ชั่วโมงนะ มาดู4ชั่วโมง4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยก็3436เป็นแนวต้านรับอยู่ที่3429น่าอยู่แล้วนี้วันจันทร์อาจจะทะลุนี้ไปได้เพราะว่าแนวรับกันด้านล่างมีเยอะแล้ว อาจทะลุขึ้นไปเลย เป็นมีความเป็นไปได้สูงเสี่ยง ซื้อ อันนี้ก็มันก็มีอยู่ด้านบนละ อยู่ด้านบนละรอแท่งตรงนี้แท่งอีกแท่งหนึ่ง แท่งหน้าเนี้ยจะมีแท่งร่วงมา ยาวๆเป็นอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันขึ้นมาถึงนี้นะ แล้วว่าผ่านไปขึ้นไปได้นะ แล้วก็มีแท่งลงมา ไอ้ไม่ใช่แท่งนี้มันเกิดก่อน แล้วนี่เกิดทีหลังเกิดเป็นแท่งนี้ เกิดนี่ก่อนเกิดนี่แล้วก็เกิดนี่แล้วก็เกิดนี่ มาดูเป็นรายสัปดาห์ รายสัปดาห์เนี่ย รายสัปดาห์ก็ยังดูไม่ค่อยดี อาจขึ้นไปได้นิดหน่อย อาทิตย์หน้าต้องปิดบวกถึงขึ้นไปได้ มันมีแนวขายข้างล่างแล้ว ขึ้นมาเยอะแล้ว ต้องอ๋อนี่มันเปิดเนี่ยเหนือราคาต่ำแล้วจะเป็นแท่งนี้ละจุดแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งนิดเดียว แล้วด้านหน้าอีกแท่งสูงๆอีก ก็เป็นการดี เนี่ยมันคล้ายๆอย่างเนี้ย แล้วอันนี้แล้วมาอันนี้ อันนี้มันนี่ก่อนแล้วมานี่ มานี่อันนี้ก่อน แล้วก็มานี่แล้วก็มาแท่งนี้ต่อ ขึ้นมาลงมานะ นี่ก็เหมือนกัน ขึ้นไป ต้องไปขึ้นไปก่อน แล้วก็ลงมาข้างหน้าไปข้างหน้าอีกก็ลงมา แล้วข้างหลังนี้ก็ขึ้นไปอีก แล้วขึ้นไปเลยเป็นแบบเป็นไปได้งั้น คือชนที่ 161.8 ก็ร่วงมาอีก มาอยู่ที่ตรงแถว 3542 เนี่ยอาจเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ ต้องดูตามหน้างานดีกว่า ดูตามโมเมนตัมของ ราคา ซื้อตามนั้นนะไม่ผิด เล่นตามนั้นไม่เคยผิดเลย ผมก็เล่นตามนั้นแหละครับ ไม่ผิด ใช้ได้ตลอด